ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ ssc-service.diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแล้วก็มาวิเคราะห์นะฮะวิดีโอนี้ชุดนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับว่า เกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ ซึ่งเป็นมอเตอร์แบบ DC นะครับหรือ Brushless Motor นะที่มีใช้อยู่ในแอร์ ไม่ว่าจะเป็น คอยล์ร้อน หรือคอยล์เย็นนะครับดูนะฮะอันนี้ของคอยล์ร้อน นะครับคอยล์ร้อน อันนี้ของคอยล์เย็น นะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งแอร์บ้านแบบธรรมดา ฟิกสปีด กับแอร์ที่เป็นอินเวอร์เตอร์นะฮะ คราวนี้เรามาดูซิว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรนะครับ มีหลายท่าน เคยโทรมาปรึกษาหรือถาม ว่าเรามีวิธีที่จะเช็คไหมว่ามอเตอร์ตัวเนี้ยนะครับที่ถอดมาจากแผงถอดมาจากบอร์ด ของคอยล์เย็นเนี่ย มันมีวิธีเช็คหรือเปล่าว่าตัวมันเนี่ยเสียหรือไม่เสีย เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเปลี่ยนบอร์ดเข้าไปแล้วเนี่ย บอร์ดจะไม่พังอีก นะครับบางท่านเคยเจอว่าเปลี่ยนบอร์ดใหม่บอร์ดก็พังนะครับ เลยไม่แน่ใจว่าจะต้องเปลี่ยน เจ้ามอเตอร์หรือว่าบอร์ดกันแน่นะครับเสีย2ทางนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะมาลอง พิสูจน์นะครับหรือในที่นี้เราจะเรียกการวัดว่าเป็นการวัดแบบดิบๆนะครับวัดแบบดิบๆนะครับคือวัดที่ตัวมอเตอร์นะฮะแล้วก็เราก็ไม่ได้วัดที่ความต้านทานนะครับว่าของขดลวดเท่าไหร่เท่าไหร่ตามคู่มือที่เขา ให้มา บางยี่ห้อเนี่ยเขาจะกำหนดมานะครับว่าวัดขานี้ขานั้น ได้ค่าโอห์มเท่านั้นเท่านี้อันนี้เราเอาให้มันง่ายแล้วก็เข้าใจได้มากกว่านั้นนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นภัยซ่อนเร้นนะฮะคือแบบนี้ การวัดนะฮะเราจะมีวัดอยู่2อย่างผมขออธิบายก่อนนะฮะก่อนที่จะไปลงมือการทำการวัดนะครับ นั่นก็คืออย่างแรกเราวัดว่ามอเตอร์ตัวนี้เนี่ย วงจรของมันช็อตหรือไม่ นะครับ เพราะอะไรมันมีความสำคัญครับนะฮะถ้าเกิดเจ้าตัวมอเตอร์มันช็อตเนี่ย แล้วคุณไม่รู้หรืออาจจะไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการพิสูจน์ว่าเจ้ามอเตอร์เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า แต่เราไปวิเคราะห์ซะแล้วว่าบอร์ดเนี่ยมันเสียเราก็เลยเอาบอร์ดใหม่มาใส่ แต่กลับกลายเป็นว่าบางท่านบางครั้ง บอร์ดเสียซ้ำเป็นครั้งที่2นะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนมอเตอร์นะครับการเปลี่ยนในลักษณะนี้ก็คือไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเราวิเคราะห์มันนะฮะคือเปลี่ยนเพราะว่าเราเห็นว่าบอร์ดมันเสีย นะครับอาจจะมือใหม่หน่อยนึงหรืออาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากนักนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้ นะครับเพราะว่าการวัด ดิบๆโดยการวัดว่ามันช็อตหรือไม่ช็อตเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะ ทำให้เราได้รู้จริงๆว่าเจ้ามอเตอร์ตัวเนี้ยมันใช้งานไม่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยววิธีการวัดเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ส่วนการวัดแบบที่2นั่นคือการวัดแบบ มอเตอร์เนี่ย มันจ่ายไฟออกไปได้หรือไม่นะครับคุณจะสังเกตว่าเวลาคุณล้างแอร์ นะฮะถ้าเป็นมอเตอร์แบบ DC เนี่ยถ้าคุณล้างนะครับแล้วฉีดน้ำไปที่โพรงกระรอกเนี่ย นะครับที่พัดลมหรือใบพัดที่กรงกระรอกให้หมุนโดยที่คุณไม่ได้ถอดซ็อกเก็ตของมอเตอร์ออกเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นครับ มอเตอร์ มันจะจ่ายไฟที่ตัวมันเนี่ยออกไปที่บอร์ดนะครับ บอร์ดก็เจ๊งครับพังตามระเบียบ นะเพราะฉะนั้นหลายท่านคงอาจจะเคยเจอแบบนี้ เพราะฉะนั้น เหมือนเดิมครับเรามาทำการวัดกันเลยนะครับในแบบแรก นะฮะ การวัดแบบแรกนะครับ นั่นก็คือการวัดว่า เจ้ามอเตอร์เนี่ยช็อตหรือไม่ช็อตนะครับ เราจะตั้งมิเตอร์ไปที่ R คูณ1นะฮะ จากนั้น เราก็จะมาวัดนะครับดูที่ขั้วนะครับ เราจะวัดที่ หัวหลักที่เราจ่ายไฟ 300 นั่นก็คือVDC กับกราว นะครับตั้งมิเตอร์ R คูณ1นะครับจิ้มให้ถูกแดงเป็นแดงดำเป็นดำ เรามาลองดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ครับการวัดนะครับแดงจิ้มไปที่ จ่ายไฟบวกนั่นคือบวก300นะครับและอีกสายหนึ่งก็จิ้มไปที่ขั้วลบนะครับ นะครับคุณจะเห็นว่าการวัดเนี่ย มันจะได้ผลขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนั่นคือเรา วัดครั้งนี้พอขึ้นแล้วเราก็สลับการวัดนะครับ คราวนี้ก็แดงไปลบ นะครับแล้วก็ดำไปบวกแทนมันก็จะไม่ขึ้น นะเห็นไหมครับนะฮะไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะฮะ ถ้าเราวัดแล้วปรากฏว่ามันขึ้นทั้งสองครั้ง อันนี้เสียแน่นอนครับในลักษณะที่ช็อต ห้ามนำไปใส่ นะครับเปลี่ยนลูกใหม่เลยครับนะฮะอันนี้แน่นอนว่าวงจรภายในของเจ้ามอเตอร์เนี่ย ช็อตไปแล้วถ้าคุณใส่ มันก็เสมือนกับคุณเอาไฟ300โวลต์ นะครับหรือ400กว่าโวลต์เนี่ย ช็อตถึงกัน บอร์ดพังอีกครับ นะฮะที่เขาเรียกว่าอาการกินบอร์ดนั่นเองนะครับ นะฮะแล้วให้คุณสังเกตนะครับนะให้คุณสังเกต ให้สังเกตนิดนึงตรงนี้นะช้าๆ คุณสังเกตว่าในขณะที่คุณยังไม่วัดเนี่ยมอเตอร์เนี่ยมันสามารถที่จะหมุนได้คล่องใช่ไหมฮะ นะแต่พอเมื่อถ้าคุณวัดที่ถูกขั้วแล้วเนี่ย นะครับคือเข็มขึ้นนะเราลองดูนะครับ คุณวัดที่ถูกขั้วนะครับแล้วเข็มขึ้น คุณหมุนมอเตอร์ที่แกนมันอีกครั้งหนึ่งคราวนี้คุณจะเห็นว่ามันหมุนได้ยากครับ นะเห็นไหมครับมันหมุนได้ยากถ้าลองปล่อย สายมิเตอร์ออกนะครับ มันก็จะหมุนได้คล่องเห็นไหมครับ ถ้าเราจิ้มมิเตอร์ลงไป นะครับแล้วเข็มขึ้นครั้งที่เข็มขึ้นนะครับเราหมุน มันจะฝืดนะครับ หรือมีแรงต้านของมอเตอร์อยู่ โอเคนะครับ เท่ากับเราวัด ครั้งหนึ่งแล้วเราได้ผล2อย่าง นั่นก็คือคุณตั้ง R คูณ1วัดเนี่ย ที่ขั้วบวกกับลบของสายไฟที่เข้ามอเตอร์เนี่ย มันจะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้ง ถือว่ามอเตอร์ตัวนั้นดี นะครับแต่มีข้อยกเว้นว่า คุณต้องเช็คหมดแล้วนะครับว่าไฟทุกจุดมี ที่กล่าวมาข้างต้นนั้น นะฮะ นะอย่าสับสนตรงนี้นะครับ ต่อไป เราได้แล้ว2อย่างนะครับนั่นคือ วงจรในมอเตอร์เนี่ยโอเคดีนะครับ คุณจะได้ไม่ต้อง ใช้เครื่องมือนะครับคุณใช้การวัดดิบๆเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้เลยนะครับ ต่อไปอีกกรณีหนึ่งก็คือการวัด ว่าไฟ ที่ออกจากมอเตอร์เนี่ย มันมี หรือไม่นะครับนะ เดี๋ยวผมค่อยๆปรับก่อน คราวนี้คุณเปลี่ยนย่านวัดนะครับจาก R คูณ1ไปที่50โวลต์ DC นะครับ ที่ 50 โวลต์ DC เหมือนเดิมครับคุณจิ้มไปที่เดิมแต่ว่าให้ตรงขั้วนะครับนะฮะบวกเป็นบวกลบเป็นลบ นั่นคือแดงบวก แดงบวกดำลบ นะครับ จากนั้น คุณก็หมุน คุณสังเกตไหมครับ สังเกตดูนะครับ จะเอากล้องเข้าไปใกล้ๆ ผมจะหมุนแกนมอเตอร์ เห็นไหมครับ เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราหมุนที่แกนมอเตอร์เนี่ย ตัวมอเตอร์มาเองเนี่ยมันก็จะจ่ายไฟออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้แหละหลายๆท่านเนี่ย คงจะคุ้นกันดีใช่ไหมครับเวลาล้างแอร์แล้ว บอร์ดเจ๊งบอร์ดเสียกดสั่งงานไม่ได้ ก็เนื่องจากสาเหตุนี้แหละครับเวลาคุณล้างแอร์คุณต้องถอดซ็อกเก็ตของมอเตอร์ออกจากบอร์ด เสียก่อนนะฮะ อันนี้ หลายๆท่านก็คงจะทราบตรงนี้ทั่วๆกันนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เป็นการวัดคร่าวๆให้เราเห็น นะฮะว่า มันเป็นอย่างนี้ นะครับการวัดแบบนี้คือการวัดแบบดิบๆเป็นหนทางพิสูจน์อีกหนทางหนึ่งนะครับว่า มอเตอร์เนี่ย มันดีหรือมันเสีย ก่อนที่เราจะหาบอร์ดมาเปลี่ยน โดยที่เราไม่ต้องใช้เครื่องมือ ในการเช็คมอเตอร์ นะครับ ถ้าคุณมีความพยายามสักนิดหนึ่ง เช็คไฟทั้ง3จุด เช็คสัญญาณพันที่ออกจากมอเตอร์ ถ้ามันมีครบ นะฮะ ก็หมายความว่า มอเตอร์ตัวนั้น น่าจะนะครับเพราะว่าต้องมีการพิสูจน์อีกอย่างที่เราวัดดิบไปแบบเมื่อกี้นี้นะฮะ ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับไฟ3จุดไฟจุดแรก VDC คือไฟ300ถึง400โวลต์ DC นะครับสำหรับเอาไปรอที่จะทำไฟ3เฟสหรืออินเวอร์เตอร์นะครับไฟจุดที่2นั่นก็คือไฟเลี้ยงวงจรหรือ VCC นะครับจะมีค่าตั้งแต่12ถึง16โวลต์แล้วแต่วงจรนั้นๆหรือมอเตอร์ยี่ห้อนั้นๆนะครับ ไฟจุดที่3ก็คือไฟ ปรับ speed หรือไฟสตาร์ทนะครับจะมีค่าโวลต์ตั้งแต่0ถึง6โวลต์ นะเมื่อไฟทั้ง3นี้ได้มาครบมอเตอร์หมุน ตัวมอเตอร์ก็จะทำการส่งสัญญาณป้อนกลับหรือสัญญาณ FG หรือ Frequency Generator นะครับส่งกลับไปให้ Microcontroller หรือ MCU ให้ทราบว่าตัวมอเตอร์เนี่ยหมุนแล้วนะครับนะพวกนี้เราต้องเช็คให้หมดก่อน นะครับเช็คไฟ การเช็คไฟเนี่ยไม่ยากครับคุณก็เช็คจากบอร์ด นะครับเมื่อไฟมีครบมอเตอร์ทำงานก็จะมีสัญญาณส่งไปให้ MCU แค่นั้นเอง นะฮะถ้าไม่มี คุณก็น่าจะแยกได้แล้วนะครับว่ามันเกิดจากบอร์ดหรือเกิดจากตัวมอเตอร์ โดยการวัดไฟที่บอร์ด ถ้าวัดไฟที่บอร์ดได้แล้วเราก็มาวัดดิบที่เจ้าตัวมอเตอร์ พอเข้าใจตรงนี้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ เว้ากันสั้นๆง่ายๆนะครับ ก็ขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายนะฮะ เหมือนเดิมครับขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกทุกท่าน ทุกทุกคนตลอดไปกราบขอบพระคุณอีกครั้งสวัสดี